Aloha ค่ะเพื่อนๆ สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาฝึกเล่น intro เพลง At My Worst หลายคนอยากเล่นได้ บอกเลยว่าถ้าเกิดดูคลิปนี้จนจบนะ มั่นใจว่าเล่นได้ทุกคนแน่นอน แต่ก่อนจะไปเล่นต้องกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งก่อนนะ จะได้ไม่พลาดทุกการติดต่อของคุณกับ Apple Show ค่ะ Can I call you baby? Can you be my friend? Can you be my lover up until the very end? เอ้ยอยากเล่นแบบนี้ได้ ดังนั้นเราจะต้องทำให้เสียง ukulele ของเราตรงซะก่อนจ้า จากนั้นเปิดเครื่องโหมด ukulele หรือโหมด chromatic ก็ได้ สายที่ 1 สายล่างสุดดีดหนึ่งที โน้ตตัว A สายที่ 2 โน้ตตัว E สายที่ 3 โน้ตตัว C และสายบนสุด โน้ตตัว G ค่ะ ปิดเครื่องตั้งเพื่อประหยัดแบตเตอรี่ จากนั้นเราไปรู้จักกับวิธีการเล่นด้วยกันเลย เริ่มต้นเลยเราจะต้องรู้ก่อนว่าเราเล่นโน้ตอะไรบ้าง ดูโน้ตด้วยกันเลยค่ะแชดัน โน้ตที่จะใช้ในเพลงนี้นะคะ มีเพียงแค่ลา ที โด เร มี ฟา โน้ตตัวลาอยู่ที่นี่ค่ะ สายที่ 1 ไม่จับอะไรเลย โน้ตตัวที ช่องที่ 2 สายที่ 1 โน้ตตัวโด ช่องที่ 3 สายที่ 1 เราจะเล่นสายที่ 1 อย่างเดียวเลยนะ ต่อมาโน้ตตัวเรจะอยู่ที่ช่องที่ 5 โน้ตตัวมีช่องที่ 7 และโน้ตตัวฟาช่องที่ 8 ลาทีโดเรมีฟา เมื่อเรารู้จักตัวโน้ตทั้ง 6 ตัวครบเรียบร้อยแล้ว แล้วก็รู้ว่ามันอยู่ที่ตำแหน่งอะไรนะ คราวนี้เดี๋ยวเราจะเอาตัวโน้ตมาเรียงกัน โดเรโด โดทีโดทีลา ทีโดเร เรฟามีเรที เอานิ้วมาวางไว้เลย นิ้วชี้วางไว้ที่ช่องที่ 3 โน้ตตัวโด และเสร็จแล้วเอานิ้วนางวางไว้ที่ช่องที่ 5 ด้วยโน้ตตัวเรนะ โดเรโด ถูกต้อง จากนั้น move ตัวนิ้วชี้ถอยไป 1 ช่อง เอานิ้วกลางมาวางแทนที่ตำแหน่งโน้ตตัวโด เราจะได้ โดทีโดทีลา ถ้าเกิดใครยังอ่าน tab ไม่เป็นนะคะ ย้อนไปดูคลิปสอน intro เพลงมุมได้นะ ลองทำพร้อมกันค่ะ โด เร โด ถอยนิ้วชี้มา นิ้วกลางวาง โดทีโดทีลา เยี่ยมมากเลย และเรามาดูท่อนต่อไปกันดีกว่า จะเป็นโน้ตทีโดเร เรฟามีเรที ท่อนนี้นะคะ เอานิ้วชี้วางไว้ที่ช่องที่ 2 ได้โน้ตตัวที ที นิ้วกลางวางได้โน้ตตัวโด โด เอานิ้วก้อยวางช่องที่ 5 ได้โน้ตตัวเร เร แต่ถ้าวางแบบที่ Apple วางนะ จะทำให้นิ้วก้อยของเพื่อนๆมีพลัง และสามารถที่จะออกแรงกดได้ดีอ่ะลองดูนะ ทีโดเร หรือจะเป็นทีโดเรอ่ะสำหรับน้องที่ไม่ค่อยมีแรงนิ้วก้อย โน้ตต่อมาเรฟามีเรทีเราเอานิ้วชี้ที่มีแรงเยอะที่สุดของเรามาวางไว้ที่ช่องที่ 5 สายที่ 1 ตรงนี้เราจะได้โน้ตตัวเรค่ะ เร ต่อมาโน้ตตัวฟา เราต้องใช้นิ้วก้อยวางที่ช่องที่ 8 ฟา แล้วก็ยกนิ้วก้อย มี เราจะได้โน้ตตัวมีที่ช่องที่ 7 สายที่ 1 เร กลับมาที่ตัวเรอีกที แล้วถอยกลับมาที่ช่องที่ 2 สายที่ 1 ค่ะ ที เร ฟา มี เร ที แต่ถ้าเพื่อนๆบอกว่านิ้วไม่ค่อยมีแรง แล้วเวลาวางนิ้วจะวางยากทำแบบนี้ก็ได้นะ แต่สังเกตเสียงมันจะขาดขาด ถ้าเราใช้แค่นิ้วเดียว เมื่อเล่นต่อกันก็จะเป็นแบบนี้ ทำได้ด้วยเก่งมากๆเลย และถ้าเราอยากจะทำให้โน้ตกับ chord อ่ะมันอยู่ด้วยกันเหมือนที่ Apple เล่นใน intro เพลง At My Worst ในคลิปล่ะจะทั้งทำยังไง เอาโน้ตแล้วก็เอา chord มาเล่นด้วยกันแบบนี้ นี่หลายคนเราเคยจับแบบนี้เนอะ chord C เฉพาะท่อน intro หรือว่าการเล่น fingerstyle ในบางอันให้เราวางนิ้วที่เราวางและขยับไปที่ chord ต่อไปง่ายสุด เราเลือกเป็นนิ้วชี้กันแล้วกันเนาะ โด เร chord C เสร็จแล้วถอยกลับมาเหมือนเดิม โด ที โด ที แล้วก็ A minor จากนั้น ที โด chord D minor ถ้าเราอยากได้ chord D minor แบบที่มีโน้ตตัวเรตรงนี้ เพื่อนๆจะต้องจับทาบหมดเลยที่ช่องที่ 5 อุ๊ย ถ้ามันบอดแบบนี้ ให้เราวางทุกสายเลยโดยใช้นิ้วทั้ง 4 นิ้ว แบบนี้ก็ได้นะ เร ฟา มี เร แล้วก็ chord G โน้ตตัวสุดท้ายจะกลายเป็น chord จ้ะ แบบนี้นี่เองรู้สึกว่ามันเร็วเกินไปให้ลองเล่นช้ากว่านี้ พอเล่นได้แล้วก็จะกลายเป็นแบบที่ Apple เล่นนี่แหละค่ะ Apple เล่นเอาไว้ในคลิป cover แล้วเราอยากเล่นแบบ Apple ได้ต้องทำยังไง Can I call you baby เราก็จะต้องเอาวิธีการ strum ก็คือการตี chord เข้ามาใส่ด้วยนั่นเอง แต่ยังไม่สอนในคลิปนี้เอาขาใจกันก่อน เอาเป็นว่าเล่นโน้ตเล่น chord สลับกันให้ได้แบบนี้ และทำให้มันคล่องที่สุดเท่าที่จะทำได้ สัญญากับฉันได้ไหมว่าเธอจะตั้งใจทำมัน เราเริ่มต้นจากอะไรที่ง่ายก่อน ถ้าเด็กน้อยมาและไม่มีแรงกด ให้เลือกใช้นิ้วที่ถนัด ลองเล่นก่อนถ้าคุณพ่อคุณแม่ดูอยู่นะคะ อยากจะฝึกเล่นไปกับน้องนะคะ ให้ใช้นิ้วเดียวก่อนก็ได้ และให้เขาเลื่อนนิ้วไปตามตำแหน่งให้ถูกต้อง เมื่อทำได้แล้ว ค่อยเอา chord ไปใส่ที่หลังค่ะ ขอบคุณ intro เพลง At My Worst สำหรับบทเรียนในวันนี้ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่รับชม Apple Show ด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ ช่วยกันแชร์หลาย ๆ ที่ และก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะ จะได้ไม่พลาดทุกการติดต่อของคุณกับ Apple Show ค่ะ บ๊ายบาย